ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาหาดทรายแก้วนะครับ ตอนบรรยากาศรอบนอกก็จะมีต้นไม้ภูเขานะครับ สวยงามร่มรื่นดีนะครับ ก็จะผ่านโรงเรียนทหารเรือชุมพลนะครับ บรรยากาศรอบนอกก็ดีนะครับผม ไปกันเลยนะครับ ครับพอมาถึงจุดนี้นะครับ จะมีจุดขายคูปองนะครับ เราต้องแวะเข้าไปซื้อก่อนนะครับ ตรงสี่แยกคาแคร์ตรงนี้นะครับ ซื้อเสร็จแล้วเราก็จะขี่รถเข้ามานะครับ ครับ ก็จะมาเจอทะเลตรงนี้นะครับ สีสวยสดใสเลยนะครับ ทะเลสวยมากครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ แต่จุดนี้ยังไม่ถึงนะครับ ขี่เข้าไปอีกหน่อยนะครับ ครับ เราไปกันต่อเลย ครับ ก่อนเข้าไปเรามาชมวิวตรงนี้ก่อนนะครับผม วิวสวยมากนะครับ ขับรถดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ร่มรื่นเลย ก็จะขี่วนๆไปนะครับ มีต้นไม้ มีสนามหญ้านะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ฝนไม่ตก ท้องฟ้าโปร่งใสด้วยนะครับ เวลายามประมาณบ่ายๆนะครับ วันนี้ตอนบ่ายโมงนะครับ นี่บรรยากาศรอบนอกนะครับ ก่อนเข้าไปนะครับ เราจะขี่รถวนดูก่อนนะครับ ครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ดูบรรยากาศทะเลนะครับ น้ำใสมากเลย คลื่นก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ วันนี้ มีคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำใสครับ เขียวเลย เด็กๆวิ่งเล่นน้ำกันนะครับ บรรยากาศ เวลาตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นหน่อยแล้วนะครับ นี่บรรยากาศ ทะเลสวยนะครับ หาดทรายขาวเลยนะครับ มาไม่ผิดหวังเลยนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับ น้ำน่าเล่นมากเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห เดินทะเลสวยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ใครที่สนใจมาพักผ่อนหย่อนใจก็เชิญได้เลยนะครับ เรามาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์จะกำลังจะตกดินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ทางช่อง Somchai channel on Tour นะครับผม หากมีคลิปใหม่ๆมาจะลงให้ดูนะครับ กดติดตามเลยนะครับผม ฝากทางช่องนี้ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม